เรื่องของแบรนด์ แบรนด์นี่ก็คือยี่ห้อใช่ไหมครับยี่ห้อนะแบรนด์นะครับนะแบรนด์ของสินค้าอย่างเช่นเรามี ยี่ห้อยาสีฟันเยอะแยะใช่ไหมยี่ห้อน้ำดำนะยี่ห้อสุกี้ยี่ห้ออะไรสารพัดยี่ห้อเนี่ยครับนะ ในวงการอสังหาริมทรัพย์เราก็มียี่ห้อต่างๆใช่ไหมมีบริษัทต่างๆหลายบริษัทที่ชื่อดังอย่างเช่น Land and House นะพฤกษาเรียลเอสเตทนะครับหรือว่าแสนสิริ นะหรือว่าโอ้ยหลายเจ้านะชื่อดังๆเนี่ยครับมีหลายเจ้า นะเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยมีผลการวิจัยเนี่ยครับบอกว่าอะไรรู้ไหม ผลการวิจัยบอกว่าแบรนด์ของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะ ที่เป็นบริษัทมหาชนใหญ่ๆนี่นะ มีค่า มี value ก็คือมันเป็นมีมูลค่าเขาเรียกว่าเป็น business value หรือว่าในแง่นึงก็คือเป็น corporate value หรือว่าในแง่นึงก็คือเป็น intangible asset ก็คือเป็นทรัพย์สินที่จับต้องไม่ได้นะครับสมมติถ้าเราซื้อโรงแรมแห่งหนึ่งนะ เราไปซื้อโรงแรมแห่งหนึ่ง หนึ่งเราซื้อที่ดินใช่ไหมสองเราซื้อตัวอาคาร ซึ่งเป็นสองสิ่งที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่เคลื่อนย้ายไม่ได้ แต่ขณะเดียวกันนะ เรายังซื้อสังหาริมทรัพย์ที่เคลื่อนย้ายได้ เรียกว่า personal property เนี่ยนะครับเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่เคลื่อนย้ายได้คืออะไรครับก็คือ โต๊ะตู้เตียงของโรงแรมใช่ไหมครับนะร้านอาหารในนั้นนะมีเครื่องปรุงอาหารมีเตาอะไรต่างๆสารพัดนี่คือสังหาริมทรัพย์ลองซื้อด้วยมันนั้นประกอบกิจการโรงแรมนี่คงไม่ได้ใช่ไหม แต่นอกเหนืออย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นโรงแรมที่มีชื่อเสียงนะ เรายังอาจจะต้องจ่ายเงินเพิ่มในการซื้อแบรนด์ของเขาด้วยใช่ไหมครับ นะอย่างเช่นว่าเป็นโรงแรมชื่อ Marriott นะโรงแรมชื่อFour Seasons นะแล้วบางโรงแรมล่ะ โรงแรม ไทยก็ที่มีอายุนานก็มีเหมือนกันนะเช่น โรงแรมนารายณ์ โรงแรมดุสิตธานี นะครับมีหลายโรงแรมเหมือนกันนะครับที่ชื่อดังๆเนี่ย พวกนี้มีแบรนด์ value ไหมนะมีหรือไม่มี value ของแบรนด์นี้หรือเปล่านะครับเช่นเดียวกันในวงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราอาจจะมีแบรนด์ของ Land and House นะมีผลวิจัยอันนึงเนี่ยครับไม่รู้วิจัยออกมายังไงนะครับไม่ได้เห็นผลวิจัยเขาพูดให้ฟังว่างั้นออกสื่อมาบอกว่า นะมีแบรนด์ของ แสนสิรินะครับมีชาวบ้านนะยอมซื้อแสนสิริแทนที่จะยอมซื้อบริษัทอื่นที่ no name นะครับนะ โดยที่ยอมจ่ายเพิ่มขึ้น 20-30% เพื่อที่จะซื้อแสนสิรินะแสนสิริก็เป็นบริษัทพัฒนาที่ดินที่มีชื่อเสียงนะครับนะผมก็นับถือนะครับถือว่าเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียง นะแต่ถ้าให้ผม <laughs> ไปซื้อของแสนสิรินะคือถ้ามีสินค้าสองอย่างเป๊ะตัวเหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ยนะครับนะหลังหนึ่งขาย 50 ล้าน 50 ล้านเยอะไปหน่อยนะเอา10 ล้านเลยกันหลังนึงขาย10 ล้าน อีกหลังนึงขายนะ12 13 ล้าน เราเลือกซื้อ12 13 ล้านเพราะเราเชื่อถือในแบรนด์ของแสนสิริทำนองนี้นะครับคือมากกว่ากันประมาณสัก 20-30% นะครับ ถ้าเยอะกันถึง 20-30% มันจริงหรือไม่อันนี้ก็ต้องสตพนะครับซึ่งต้องพิสูจน์กันให้ชัดเจนนะครับว่าจริงหรือเปล่า อาจจะไม่ถึงหรอกครับนะครับ ในความเป็นจริงนะผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะว่า แบรนด์ของบริษัทอสังหาริมทรัพย์เนี่ยยังไม่มีอยู่จริงนะ แบรนด์ของบริษัทอสังหาริมทรัพย์เนี่ยยังไม่มีอยู่จริงนะ เมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้วนะมีรุ่นน้องคนหนึ่งเนี่ยเขาทำตำแหน่งรองศาสตราจารย์นะแล้วก็ทำ paper อันนึงขึ้นมานำเสนอ paper เนี่ยที่นิวซีแลนด์นะครับ นะบอกว่าแบรนด์ของ Land and House เนี่ยมีมูลค่า 6,000 ล้านโอ้แม่เจ้า ตั้ง 6,000 ล้าน นะผมก็เลยถามแกกลับไปบอกว่าพอดีผมได้อ่าน paper ของท่านเนี่ยนะครับนะ ซึ่งก็เป็นอาจารย์ อยู่เนี่ยครับเป็นรุ่นน้องผมอีกทีหนึ่งอายุน้อยกว่านะครับ นะ แกบอกว่าเนี่ยแบรนด์ของบริษัท Land and House เนี่ยมูลค่า 6,000 ล้าน นะผมเลยถามแกกลับไปว่าถ้าเรามีเงิน 6,000 ล้านเนี่ยเลยไปซื้อยี่ห้อของ Land and House ไปทำหรือ เราจะไปซื้อยี่ห้อของ Land and House ไปทำไมนะครับนะเราเงิน 6,000 ล้านไปพัฒนาที่ดินเจริญรุ่งเรืองไม่ดีกว่าหรือนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดเหมือนกันนะมันจะมีมูลค่าสูงถึงขนาดนั้นหรือนะครับแน่นอนนะบริษัทใหญ่ๆโตๆเนี่ยนะย่อมน่าเชื่อถือใช่ไหมครับมี brand value เนี่ยน่าเชื่อถือพอสมควรระดับหนึ่งนะ ว่าไอ้พวกใหญ่ๆพวกนี้คงไม่โกงแต่ก็ไม่แน่นะฮะนะบางทีสถานการณ์มันบีบบังคับอาจจะโกงได้เหมือนกัน หรือว่านะครับนะมันก็อาจจะ ไม่ได้ตั้งใจโกงแต่มันก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะเราไปดูในเว็บไซต์ต่างๆนะครับบริษัทมหาชนก็ถูกด่าเยอะแยะใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าไม่ถูกว่า จริงบ้างไม่จริงบ้างจริงบ้างไม่จริงบ้างเนี่ยนะครับก็แล้วแต่มุมมองกันไปบริษัทมหาชนใหญ่ๆมีชื่อเสียงดีนะสร้างบ้านแล้วแผ่นบ้านก็ร้าวก็มีใช่ไหมนะหรือถนนยุบไปก็มีอย่างนี้ก็เกิดขึ้นได้ นะแต่เรื่องนี้ก็แก้ไขกันไปใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่แบบคอขาดบาดตายแก้อะไรไม่ได้แล้วนะครับ นะ brand value เนี่ยนะหรือมูลค่าของแบรนด์เนี่ยจะเกิดขึ้นได้เนี่ยนะ ก็ต่อเมื่อ เรามีหลักประกันให้กับลูกค้านะ เช่นเรามีการซื้อประกันเนี่ยครับเรียกว่า indemnity insurance หรือว่า error and omission เนี่ยนะครับก็คือว่าถ้าเราทำผิด นะครับนะหรือทำอะไรผิดพลาดเนี่ยมันก็มีคนชดเชยให้เช่นสร้างบ้านแล้วมันร้าวมีคนจ่ายค่าชดเชยให้เหมือนกับหมอเนี่ยครับเราผ่าตัดนะในท้องคนไข้ มัวแต่คุยกับพยาบาลสมมติ แล้วลืมกรรไกรไว้ในท้องคนไข้เคยมีข่าวอย่างนี้ใช่ไหมครับอย่างนี้นี่ถือเป็นการประมาทเลินเล่อคือไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าคนไข้แล้วนะครับเป็นประมาทเลินเล่อลืมกรรไกรไว้ในท้องอย่างนี้นะ อย่างนี้เนี่ยนะเราก็ต้องชดใช้นะแต่ถ้าเราซื้อประกันเนี่ย ประกันก็จะชดใช้แทนเราได้แต่ถ้าเราโกงนะครับหรือผมเป็นผู้มูลค่าทรัพย์สินเนี่ยผมโกงลูกค้าเนี่ยอันนี้ฟ้องศาลอย่างเดียวครับบริษัทประกันไม่รับเย็บ แต่ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ย ประมาทเลินเล่อจริงๆมันคือวันนั้นเบลอๆนะก็เลยมึนๆก็เลยแบบว่า ลืมกรรไกรไว้ให้หรือทำประเมินผิดพลาดไปนี่จะมีบริษัทประกันให้แต่ปีนึงผมจ่ายเท่าไหร่ไหมปีนึงผมจ่าย 300,000 บาท เพื่อคุ้มครองเนี่ยเป็นเงิน30 ล้านบาทนะ50 หรือ30 ล้านบาทเนี่ยก็คือว่าถ้าผมทำผิดเนี่ยประเมินผิดเนี่ยแบงก์ไปเรียกค่าเสียหายกับทาง บริษัทประกันได้เลยเขาจ่ายให้เพราะว่าผมทำประกันไว้แล้วใช่ไหม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับแต่นี่บริษัทพัฒนาที่ดินไม่มีนี่นะจริงๆเขาจะมีการคุ้มครองเงินดาวของคู่สัญญานะคือถ้าเราวางเงินดาวกับนักพัฒนาที่ดินเนี่ยนะเงินดาวก้อนนั้นเนี่ยนักพัฒนาที่ดินจะเอามาหมุนไม่ได้นะ จะเอามาหมุนหรือจะเอามาซื้อ รถเบนซ์คันงามๆให้เมียน้อยขี่นี่ไม่ได้นะ ต้องเอาเงินไปสร้างพัฒนาที่ดินและถ้าเกิดบริษัทนี้เจ๊งไปนะครับโครงการนี้มีอันเป็นไปเจ๊งไปเนี่ยครับเงินที่เงินดาวของชาวบ้านเนี่ย จะต้องคืนคนซื้อบ้าน อาจจะพร้อมดอกเบี้ยด้วยเนี่ยครับอันนี้เป็น priority หรือเรียกว่าเป็น อันดับแรกเลยแบงก์จะมายึดเอาไปไม่ได้นะเงินก้อนนี้แบงก์จะมายึดไปไม่ได้ แต่เสียดายครับบ้านเราเนี่ยกฎหมายเนี่ยเรียกว่าพรบการดูแลผลประโยชน์ของคู่สัญญา พรบนี้ไม่ได้ใช้ครับ เพราะในกฎหมายมันเขียนว่าจะใช้ก็เลยไม่ใช้ก็เลยแล้วแต่สองฝ่ายตกลงโดยอาสาสมัครใจกัน โดยสมัครใจกันปรากฏว่า developer รายใหญ่บอกฉันไม่ใช้หรอกฉันมีชื่อเสียงในวงเล็บอันจอมปลอม รายเล็กบอกว่าเอาถ้ารายใหญ่ไม่ใช้ถึงก็ไม่ใช้ตกลงไม่มีใครใช้เลยครับ เนี่ยสิ่งเหล่านี้จริงๆควรจะมีนะเพื่อประโยชน์ของผู้บริโภคถ้าผู้บริโภคได้รับการคุ้มครองนะผู้บริโภคมีความมั่นใจแบรนด์ก็เกิดขึ้นเองใช่ไหมแต่นี่ไม่มีการคุ้มครองผู้บริโภคเลยจะมีแบรนด์ได้ไง ไม่มีการคุ้มครองผู้บริโภคเลยจะมีแบรนด์ได้ยังไง ฟังซ้ำอีกทีนะไม่มีการคุ้มครองผู้บริโภคเลยจะมีแบรนด์ได้ยังไงยกเว้นเป็นชื่อเสียงอันจอมปลอมนั่นเอง ใช่ไหม นะยกเว้นชื่อเป็นชื่อเสียงอันจอมปลอมนั่นเองดังนั้นเนี่ยจริงๆเราควรจะมีการภาคบังคับนะ ว่าเนี่ยถ้าคุณจะขายบ้านให้เนี่ยจะต้องมีการวางเงินดาวนะและเงินดาวเนี่ยจะต้องเก็บไว้ที่แบงก์หรือหน่วยงานไหนก็ตามจะเอามาใช้ส่งเดชไม่ได้จะเอามาหมุนไม่ได้แล้วก็ถ้าเกิดเจ๊งขึ้นมาต้องคืนลูกค้าก่อน ไม่ใช่ให้แบงก์ยึดไปก่อนไม่ใช่อย่างนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่ควรจะมีในอารยประเทศควรจะทำอย่างนั้นแหละแต่บ้านเรา ไม่ได้เห็นแก่พวกประชาชนคนเล็กคนน้อยหรือคนซื้อบ้านผู้บริโภคอาจจะไปเน้นกับผู้ประกอบการรายใหญ่ๆเป็นต้น อันนี้คือเรื่องหนึ่งดังนั้นไม่มีแบรนด์นะ developer ไม่ว่าเจ้าไหนเนี่ยยังไม่มีแบรนด์เพราะยังไม่มีการคุ้มครองผู้บริโภคเลยยังขาดความรับผิดชอบต่อผู้บริโภคและจะมีชื่อเสียงได้ยังไงใช่ไหมครับนะไอ้การลำพังเพียงแค่ไปบริจาคสิ่งของไปทำดีนู่นทำดีนี่เนี่ยมันเป็นแค่เปลือกนอกนิดหน่อยนะลองวิเคราะห์ให้ออกนะครับเรื่องนี้นะครับ